สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะสเกิร์ตนะคะนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น CRV 2020 นะคะ เครื่องดีเซล ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ นี่ช่างยังไม่ติดเซ็นเซอร์ นี่เป็นชิ้นงานนะคะนี่คือชิ้นงานของเขาที่ท่อคู่ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนติดตั้งเสร็จนะคะ งามมาก ตัวนี้จะเป็นแค่2ชิ้นนะคะ เพราะว่า งานของ CRV เขาประตูก็จะเปิด ออกหมดเลย เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันค่ะ CRV เปิดมาเป็นแบบนี้นะคะ ปิดเข้าไปหมดเลย เลยไม่สามารถที่จะมี4ชิ้นได้ มีได้แค่2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นโครง ขึ้นงานอยู่นะคะ เป็นท่อคู่ค่ะ ช่างมารยาทดีมาก โค้งตลอดเวลา งานเนียบๆนะคะ บายทั้งค่ะ ท่อคู่สวยๆเลย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ค่อยแกะกาวออกนะคะ ก็กดงาน กดชิ้นงานลงนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะสำหรับสเกิร์ต CRV 2020 ค่ะ งานเนียนๆเลยนะคะ งานออกมาเนียบมากค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าจากโคราชมากเลยนะคะ ติดต่อสอบถามทางเพจเราได้ค่ะ สวยมากนะคะ งานเนียบมาก ต้องออกเลยนะคะ ให้ดูงานของทางเราค่ะ ดูชิ้นงานด้านหลังนะคะ ตัวนี้ติดตั้งแค่2ชิ้นนะคะ ท่อคู่ค่ะ ท่อหล่อ ตัวนี้สวยมาก ชอบ นะคะ งานเนี้ยบมากเลยนะคะ ท่อคู่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ สามารถ สอบถามได้จากทางสเกิร์ตช็อปได้นะคะ นี่ค่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ